อ่ากล้องพร้อมนะครับ ไฟพร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
slate 5 4 3 2เริ่ม
เสียงที่เปลี่ยนคือเสียงตรงมาจากหัวใจ คือเสียงแผ่วเบาสักเท่าไหร ความรักคงแผ่วลงช่วงนั้นเสียงมันเปลี่ยนตอนนี้รอจะฟังคำนั้น บอกฉันมันเลยก็แล้วกัน ประโยคที่บอกเลิกกันเธอคงพูดชัดเจน
โอเคเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวยแล้วนะคะ
สวยนะคะ
โอเคค่ะพี่งั้นเรากลับบ้านกันเถอะนะคะ
เดี๋ยวเรียบร้อยครับ
น้องเหนื่อยมากขอบคุณมากนะคะ
ได้
ขอบคุณมากครับผม
คุณพี่
ค่ะคุณแม่ค่ะติดต่อมาได้นะคะ คุณค่ะมีเป็นไงบ้างคะ อย่าเหนื่อยนะคะ
เหนื่อยค่ะ
ต้องสู้ต่อไปค่ะ เพราะดารา
บอกเลยว่าเหนื่อยมากอยากจะอาบน้ำมากค่ะ
น้องปวดขาไม่ได้ค่ะต้องสู้ต่อไป ว่ามี
ตล
ดารา
อด พี่จะตลอดเลยนะคะ
ค่ะเพื่อเงินเพื่อทองค่ะพี่จะต้องขอดอกบริจาค
โอ เคค่ะ
ขอหน่อย
โอ้ยสบายจัง สบาย เหนื่อยมาก อาบน้ำดีกว่า
เออ เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อนมึงดูอะไรเนี่ย โอ้โหมึงเลิกดูเลยดีกว่าที่นี่มึงดูของกูกูไปถ่ายมากับมือเมื่อกี้เลย น้องมอดไง น้องมอดที่เป็นนักร้องอ่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมแชร์เว้ย
เออ ดูไปเลย ขอรีบดูก่อนโดนลบ จังปัง
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนะคะล้วงไส้ไข่ดารานะคะ วันนี้นะคะมีดาราชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยเลยค่ะ ชื่อน้องมอดนะคะ สวัสดีค่ะน้องมอด
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะผลงานน้องมอดก็มีถ่ายปกหนังสือแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกค่ะที่ได้รับงานมาครั้งนี้นะคะน้องมอดก็ขอฝากซิงเกิลแรกของน้องมอดด้วยนะคะชื่อเพลงว่าไข่ดันมะดันดองค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าน้องมอดคะพี่ได้ข่าวมาค่ะ
ค่ะ
ว่ามีคนนะคะแอบถ่ายคลิปน้องมอดในห้องน้ำอะค่ะ มันเป็นมายังไงนะคะเนี่ย
ก่อนอื่นนะคะ
พี่ต้องขอโทษ
มอสเสียใจค่ะ มอสเสียใจจริงๆค่ะ ที่มอสต้องเอาอันเรือนร่างอันนี้ค่ะ ไปให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็น
พี่ขอโทษนะคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
คือว่า แฟนคลับน้องมอดเขาอยากรู้ว่าค่ะ
คงไม่ใช่แล้วค่ะ โจรมิจฉาชีพมากกว่าค่ะมันเลว มันแอบถ่ายน้องมอดตอนน้องมอดอาบน้ำ
โอ๊ย
มันน่าดูตรงไหนคะ
น้องมอดค่ะ
นมก็แค่นี้ค่ะนมก็แค่นี้
ค่ะพี่เข้าใจค่ะพี่พุชชี่เข้าใจน้องมอดเสมอค่ะพี่เข้าใจมากค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณตำรวจคะ มอดฝากด้วยนะคะ จับโจรให้ได้นะคะถ้าจับไม่ได้มอดอายจิบิโก้ค่ะมอดอาย